เรียนท่านประธานกฤษชีวธรรมนนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดชลบุรีเขต 6 ค่ะ วันนี้มีประเด็นปรึกษาหารือ เรื่องปัญหาการลักลอบทิ้งน้ำมันในทะเลอ่าวไทยและอันดามันนะคะเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2566 พบสลัดออยล์เกยชายหาดหลายจุด เช่น ที่ก้นอ่าวบ้านแหลมฉบัง หาดก้นชนาง รวมทั้งหาดบางแสนและภูเก็ตหลายครั้งก่อนหน้า ซึ่งส่งผลกระทบให้ชาวประมงในการหาปลาและความมั่นใจในการบริโภคอาหารทะเล อีกทั้งยังรวมไปถึงภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวทางทะเล ซึ่งคราบน้ำมันดังกล่าวยังไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ว่ามาจากไหน และใครเป็นผู้ลักลอบทิ้งน้ำมัน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำซากหลายครั้ง ซึ่งประเมินค่าไม่ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณอ่าวไทยและอันดามัน ที่สำคัญยังกระทบถึงความเชื่อมั่นในคุณภาพอาหารทะเลที่ส่งออกด้วย ดังนั้นจึงอยากฝากเรียนท่านประธานร้องขอต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ได้โปรดให้ความสำคัญนำปัญหาดังกล่าวไปพิจารณาในชั้นคณะกรรมาธิการ เพื่อศึกษาแก้ไขปัญหา และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีก เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยว และความเชื่อมั่นในคุณภาพวัตถุดิบของอาหารทะเล เพื่อการส่งออก และนำประเทศไทยไปสู่การเป็นครัวโลกต่อไปขอบคุณมากค่ะ